ใครที่เคยใช้สะพานข้ามคลองบริเวณท่าเรือผ่านฟ้าที่ชื่อว่าสะพานมหาดไทยอุทิศหรือที่หลายคนพูดติดปากว่าสะพานร้องไห้เป็นเส้นทางในการสัญจรอยู่บ่อยๆทราบหรือไม่ว่าสะพานแห่งนี้มีอายุครบหนึ่งร้อยปีตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ผ่านมาบรรดาสะพานในเขตกรุงเทพมหานครที่มีความเก่าแก่และสวยงามส่วนใหญ่สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่ห้าซึ่งสะพานมหาดไทยอุทิศก็เป็นหนึ่งในจำนวนสะพานเหล่านั้นแต่สะพานแห่งนี้มีความพิเศษกว่าสะพานอื่นๆตรงที่โครงสร้างเดิมของสะพานยังคงมีความสมบูรณ์เกือบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หลายคนอาจจะคิดไม่ถึงหรืออาจจะไม่ได้นึกเลยว่าภาพปูนปั้นบนสะพานทั้งสองด้านนั้นมีความหมายและความเป็นมาอย่างไรแล้วทำไมจึงต้องทำแบบนั้นด้วยรูปปั้นหญิงไทยอุ้มลูกน้อยยืนโดดเดี่ยวไร้ผู้เป็นพ่อยกมือปิดหน้ากรีดน้ำตาอย่างสลดรันทดใจต่อชะตากรรมและอีกฝั่งเป็นรูปปั้นพ่อก้มหน้าสลดใจในความกำพร้าแม่ของลูกและการสูญเสียสิ่งที่รักของตนไปหากเราย้อนหลังไปดูที่มาของสะพานแห่งนี้เดิมทีผู้คนมักใช้เส้นทางนี้เป็นทางคมนาคมที่สำคัญเพื่อไปบำเพ็ญกุศลที่วัดสแกและชื่อเดิมของสะพานนี้คือสะพานวัดสแกจนกระทั่งในสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยรัชกาลที่สองตรงกับพุทธศักราช สองพันสามร้อยหกสิบสาม ปีมะโรงเดือนเจ็ดซึ่งเป็นปีที่ฝนแล้งมากได้เกิดโรคร้ายแรงขึ้นเริ่มมาจากประเทศอินเดียแล้วระบาดมาถึงเกาะหมากแล้วทะลักเข้าสู่กรุงเทพมหานครนั่นก็คืออหิวาตกโรคหรือที่คนสมัยก่อนเรียกว่าโรคห่าเพียงชั่วระยะเวลาไม่นานผู้คนก็ล้มตายเป็นจำนวนหมื่นๆคนนั่นคือโศกนาฏกรรมครั้งสำคัญที่สุดของประเทศไทยผู้คนล้มตายคนแล้วคนเล่าบางบ้านตายหมดไม่มีเหลือไม่ว่าคนแก่คนหนุ่มสาวหรือเด็กแบบเบาะศพที่ลำเลียงออกมาไว้ที่วัดสแกนั้นไม่สามารถจะเผาได้ทันทีเพราะมีจำนวนมากต้องเอาไปวางทิ้งปล่อยให้อีแร้งมากินซากศพจนมีคำพูดว่าอีแร้งวัดสะเกตเปรตวัดสุทัศน์การลำเลียงศพผ่านกำแพงเมืองผ่านสะพานวัดสแกเข้าสู่วัดสแกนั้นเป็นลักษณะที่คนเดินตามขบวนศพด้วยอาการอันเศร้าโศกสลดใจร้องไห้คร่ำครวญนี่เองจึงเป็นเหตุให้สร้างภาพปั้นคนร้องไห้ดังปรากฏอยู่ในทั้งสองฟากของราวสะพานและมีชื่อเรียกกันตั้งแต่บัดนั้นว่าสะพานร้องไห้เรื่องราวที่มาของสะพานร้องไห้ก็เป็นดังเช่นที่ได้กล่าวมาเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในสมัยรัชกาลที่สองซึ่งเป็นครั้งแรกที่อหิวาตกโรคระบาดอย่างหนักแม้ทุกวันนี้เหตุการณ์ร้ายแรงได้ผ่านพ้นไปเนิ่นนานปีแล้วแต่รูปลักษณ์ของความเศร้าโศกเสียใจโศกาอาดูรต่อบุคคลอันเป็นที่รักผู้ล่วงลับไปยังคงปรากฏอยู่ให้คนรุ่นหลังได้ประจักษ์ว่าครั้งหนึ่งสะพานแห่งนี้คือเส้นทางที่เชื่อมต่อระหว่างความเป็นและความตายซึ่งแม้แต่ใครก็ตามก็ไม่อาจหลีกลี้หนีพ้นได้และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวที่มาของสะพานมหาดไทยอุทิศหรือสะพานร้องไห้กรุงเทพมหานคร สวัสดีครับ